Attention to the designated grid zone.
โอ้โห ลัคกี้มาก ปึ๊ก โอ้โห
Boy, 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 boy.
ก็ขอสวัสดีด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม War Thunder กันอีกจนได้ แล้วก็วันนี้ครับ เราจะมาเล่น Centurion Mark 10 กัน หลังจากที่ปลดล็อกมา โอเคครับ Centurion Mark 10 ฮะ แตกต่างจาก Mark 3 ตรงที่ Mark 3 เนี่ยจะใช้ปืนขนาด 84 มิลลิเมตรฮะ แต่เป็น Mark 10 จะเป็นปืน 105 มิล แล้วก็มีตัวถังที่แข็งกว่า Mark 3 แล้วก็แน่นอนครับ ปืน 105 กระสุนย่อมเจาะแรงกว่าอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย Mark 10 กับ Mark 3 ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะ อย่างคลิป Mark 3 เลย แต่ Mark 10 จะดีตรงที่ปืนเจาะแรงกว่า แล้วก็ รู้สึกว่า movement น่าจะดีกว่า แต่ที่เหมือนกันเลยคือแพงนะ คือแบบบู๊ไม่ได้นะ ถ้าบู๊ปุ๊บเนี่ยโดนยิงแตกมาไม่คุ้มนะ แถมเราช้ามากด้วย รถที่ช้า snipe ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นสาย snipe ก็ดี กระสุนของประเทศอังกฤษก็มีอำนาจทะลุทะลวงอย่างเดียวฮะ คือทำลายล้างค่อนข้างต่ำ แต่ทะลุเนี่ยคือแบบเจาะอย่างเดียวฮะ ยิงไปอาจจะตายแค่คนเดียวฮะ ถ้ายิงโดน ต้องยิงโดนจุดสำคัญ อย่างเช่นพวกคลังกระสุนหรือ ตรงที่แบบมีคนเยอะๆฮะ
Enemy forces have captured a zone.
Attention to the designated grid square.
ไกลๆมีไหม กระสุนไม่ค่อยหยอดนะ
Strategic zones.
ข้างหน้ามีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวลงครับ เรปเพิร์ด เอนจินโหลดเดอร์
Hi, how are you?
โดนแล้ว มาไงเนี่ย โอ้โห IKV สำหรับรถอังกฤษค่อนข้างเล่นยากฮะถึงจะมีข้อดีตรงที่มี stabilizer ทำให้ปืนนิ่งในขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ แต่ด้วยกระสุนที่เขามีเนี่ยค่อนข้างเล่นยาก อย่างที่
Attention to the designated grid square.
ยิงแล้วเปิดไปฮะ คือเจาะอย่างเดียวเลยไม่มีคำว่าระเบิดเลยถ้ายิงไม่โดนคันกระสุนก็คือ ไม่มีใครเป็นไรเลย แต่แค่คนสองคนนะ ไปเลย ไปก็ได้ไปก็ได้ ปืนค่อนข้างที่หันช้า พบหน่อยนะเพื่อน
Our victory is near.
Attention to the designated grid zone.
แล้ว
Attention to the designated grid square.
นู่นเห็นหินบนรถถัง เค เอนจิน เล็งมาทางนี้หน่อย รถหันไปทางโน้นเหรอมันต้องเล็งมาทางนี้ โอเค น่าจะไม่มีถังดับ เพลิง
Attention to the designated grid square.
โอ้อยู่ทางขึ้นเทียบเลย แย่แล้ว คือเจาะอย่างเดียวเมื่อกี้คือยิงไปก็คือเจาะอย่างเดียวไม่มีคำว่าระเบิด เจาะแล้วก็ทะลุออกไปบางที เสียงรถอยู่ทางซ้าย
Attention to the map!
Enemy forces have captured a zone.
เนี่ยเจาะอย่างเดียว เจาะอย่างเดียว
Let's keep the pressure on. Victory is close.
โอ้โห เยอะเยอะ ที่สำคัญนะ เรามีไฟหน้า2ดวงนะแต่ Mark 3ไม่มีฮะ Mark 10 <laughs> เรามีไฟหน้า Mark 3ไม่มี แล้วก็เราก็มี Night Vision นะฮะกล้องกลางคืน แต่สองคันนี้ rate ไม่ห่างกันมากนะ 7.7 กับ 7.3 โอ้มีคนเปิด ESS มีคนขายไก่ย่าง เนี่ย คือต้องยิงให้โดนจุดจริงๆเนี่ยถึงจะ ตาย โดนหนักจริงๆ
Attention to the designated grid zone.
The enemy controls most of the strategic zones.
นี่ฮะ ATGM มาหนึ่งลูกงี้ต้องรีบ
The enemy is winning.
อ๋อ มี Commander Size ฮะ โดนหนักเลยข้างหน้า
Attack the B point!
ไป support มาแล้ว ฝั่งเขาก็มาด้วย ต้องเล่นระวังระวังอะเพราะรถแพง โอ้โห ATGM ไม่ใช่ ATGM Rocket อุ้ยยิงยังไกล โอ้โหโดนกระสุนระเบิด
Attention to the designated grid zone!
ดูสิ
Attention to the designated grid zone.
โอ้โห ลัคกี้มาก ปึก โอ้ โอเคครับถ้าหากใครสนุกกับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบุย สวยชิบหายเลย